ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent The North นะครับผม วันนี้ผมปาท่านผู้ชมนะครับมาดูบ้าน จังหวัด ลำปางนะครับผมอยู่ที่อำเภอห้างฉัตรนะครับ อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ ในอำเภอห้างฉัตรนะครับจังหวัดลำปางนะครับในเมือง อำเภอห้างฉัตรเลยก็ว่าได้นะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณบ้านนะครับ หลัง หน้าท่านผู้ชมเลยนะครับผมบ้านหลังหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ อยู่ในตัวเมืองอำเภอห้างฉัตรนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็น ของเทศบาลอย่างนี้หมดนะครับไกลหมดเลยนะครับไกลทาง โรงพยาบาลห้างฉัตรก็เพียงประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมใกล้ศูนย์ราชการต่างๆเนาะบ่ ว่าจะเป็น สำนักงาน เทศบาลสำนักงานที่ดินเนาะครับด้านหน้านี่ก็จะ สะดวกสบายหมดเลยนะครับผม ด้านหน้านี่ก็จะเป็นบ้านที่จะขายนะครับเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับพื้นที่ก็1งาน59ตารางวานะครับเป็นพื้นที่ที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ สิ่งแวดล้อมบริเวณ บ้านนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าบ้านนี่ก็จะเป็น ตั้งสามแพร่งก็ว่าได้นะครับจะมีซอยมีอย่างหมดเลยนะครับ แต่เปิ่นจะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ล้อมรอบด้วยกำแพงนะครับ นี่ก็จะเป็นพิกัดนะครับแดงๆนี่ก็คือพิกัดนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าใกล้ ทุกอย่างนะครับเนาะก็ว่าได้นะครับใกล้ทุกอย่างนะครับ ใกล้ ศูนย์ราชการนะครับทั้งตลาดทั้ง ที่ว่าการอำเภอห้างฉัตรนะครับ บ้านหลังนี้ก็ห่างจาก อำเภอเมืองลำปางกับประมาณ29 กิโลเมตรต่ออันนะครับ แล้วก็ห่างจาก วัดพระธาตุลำปางหลวงก็เพียง17 กิโลเมตรต่ออันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้หันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านนะครับ รอบๆบ้านนี่ก็จะมีซอยหลายซอยเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู ภายในตัวบ้านเนาะครับ เป็นบ้านพื้นที่ เยอะเลยทีเดียวนะครับพื้นที่ก็1งาน59ตารางวานะครับหรือ159ตารางวานะครับ ด้านข้างนั่นนี่ก็จะมีเปลี่ยนบ้านหมดเลยนะครับ บ้านติดบ้านหมดเลยนะครับ เป็นบ้านในเขต อำเภอเมืองก็ว่าได้นะครับเขตเทศบาลเนาะ อำเภอห้างฉัตรนะครับ สะดวกสบายหมดเลยนะครับ บ้านหลังหน้าท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ บ้าน2 ชั้นเนาะ เป็นบ้านขนาดใหญ่ก็ว่าได้นะครับ บ้านหลังนี้ราคาอยู่ตั้งอยู่ที่ 2,500,000 บาทถ้วนนะครับ 2,500,000 บาทถ้วนเนาะ ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้เห็นนะครับ นัดดูบ้าน ก่อนล่วงหน้า1 วันนะครับผม สำหรับบ้านหลังนี้ นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะ ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นบริเวณหอพักนะครับผมหอพักบ้านเจ้า นะครับย่านเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเทศบาล ตำบลห้างฉัตรนะครับ บ้านหลังนี้น้ำบ่เคยท่วมนะครับน้ำบ่เคยท่วมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ บ่มีค่าส่วนกลางนะครับบ่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ พื้นที่เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ สามารถต่อเติมอย่างได้หมดนะครับ อีกครั้งท่านผู้ชมซื้อไปแล้วก็สามารถดัดแปลงเป็น ร้านค้าร้านอาหารอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบริเวณพื้นที่ในตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ และอีกครั้งทำเลที่ตั้งนี่ก็เหมาะสำหรับ การทำร้านอาหารร้านกาแฟอย่างก็ได้นะครับผมมันเป็นตั้งเหมือนว่า เหมือนตั้งสามแพร่งก็ว่าได้นะครับผม มันมีซอยหลายซอยนะครับ ก่อนที่จะเข้าซอยนะครับ ก็ต้องเจอบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ ที่ผมพายให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็จะมีประมาณ3ซอยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณบ้านนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเหลือพื้นที่เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ที่เหลือนะครับ สามารถทำอย่างได้เห็นเยอะเลยนะครับทำธุรกิจทำ ร้านอาหารกาแฟก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคนชุกชุมอยู่ละนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่า รถวิ่งควักไขว่กันเลยทีเดียวนะครับ ห่างจากถนนเอเชียกับประมาณ 4-5 กิโลเมตรต่ออันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ทำเลที่ตั้งดีนะครับ ไกลหมดเลยทีเดียวนะครับบอกว่า โรงพยาบาลก็ใกล้นะครับผมเทศบาลที่ว่าการอำเภอห้างฉัตรใกล้หมดเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ น้ำตานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ น้ำนี่ก็ใจน้ำประปาส่วนภูมิภาคเนาะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าเนาะครับ ด้านหน้าบ้านนี่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่เปิ้นแปลงไว้นะครับ สาเหตุที่เปิ้นจะขายนี่ก็คือว่าเปิ้นซื้อแล้วบ่ได้อยู่นะครับเนาะ บ่ได้อยู่เปิ้นก็ มาอยู่ที่เจียงไฮ้เป็นหลักนะครับเปิ้นมีบ้าน ที่ลำปางนะครับเปิ้นก็เลยอยากขายนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านนี้ก็มีอายุประมาณ10 กว่าปีละนะครับผม10 กว่าปีละซื้อไปก็ คงได้รีโนเวทเห็มนะครับผม ถ้าซื้ออยู่เนาะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้โครงสร้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถ โทรสอบถามได้เบอร์ 099-663-8088 นะครับ ID Line กับ ekkpong2529 เนาะ พิกัดอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาลงใต้คลิปเนาะใต้คลิปท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันอยู่จุดใดของ จังหวัดลำปางนะครับ กับบ้านหลังนี้ก็ห่าง จาก จังหวัดเชียงใหม่เพียง70 กิโลเมตรต่ออันนะครับ70 กิโลเมตรต่ออันไปจังหวัดเชียงใหม่ก็ แป๊บเดียวนะครับเนาะ แป๊บเดียวแล้วก็เป็นทางเชื่อมไป จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนพะเยาเชียงรายนะครับผม นี่ก็จะเขาจะมาดู ภายในตัวบ้านกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณโถงบ้านนะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้นี่เปิ่นบ่แถมฮื้อนะครับผม เฟอร์นิเจอร์ไม้เปิ่นบ่แถมฮื้อเนาะ ขายแต่ ตัวบ้านเปล่าๆเนาะครับเนาะอาจจะเป็น บางชิ้นเนาะที่เป็นยกฮื้อนะครับโคมไฟนี่เปิ่นก็เอาฮื้ออยู่นะครับ แต่ส่วนมากที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นี่เปิ่นว่าเป็นของสะสมเปิ่นนะครับ ถ้าเข้ามาก็ บริเวณขวามือนี่ก็จะเป็น ห้องเห็มห้องนะครับเหมือนห้องรับแขกเนาะ ห้องรับแขก หรือว่าจะดัดแปลงเป็นห้องนอนก็ได้นะครับห้องนี้นะ นี่เจ้าของบ้านเก่าเปิ่นเป็น เหมือนห้องรับแขก ห้องดูหนังฟังเพลงนะครับดูทีวีนะครับ บ้านหลังนี้ก็มีทั้งหมด4ห้องนอนนะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำ2ชั้นเนาะ พื้นที่ก็159 ตารางวานะครับ พื้นที่นี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,500,000 บาทถ้วนนะครับ 2,500,000 บาทถ้วน ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้เห็นเนาะ มาอู้มาจากันก่อนเนาะเรื่องราคานี่เดี๋ยว จะได้ค่อยมาอู้กันแล้วก็ ค่าโอนคนละกึ่งเนาะค่าโอนคนละกึ่ง ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านล่างก็จะ มีห้องนอนนะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนด้านล่างนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เป็นบ้านมือสองนะครับเป็นบ้านมือสองบ่มีประวัติแต่อย่างใดเนาะ บ่มีประวัติแต่อย่างใด สาเหตุที่เปิ้นขายก็คือ เปิ้นบ่ได้อยู่นะครับผมเปิ้นบ่ได้อยู่ จังหวัดลำปางเนาะครับเนาะเปิ้นก็เลยจะขายเหียนะครับ สาเหตุก็บ่มีหยังนักนะครับ ของฟงของไฟเนี่ยเปิ้นก็แหมให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นเฟอร์นิเจอร์ตัวอันนะครับ เฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่เปิ้นจะ บ่ฮื้อเนาะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมี2ห้องนอนนะครับด้านล่างจะมี2ห้องนอน แล้วก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับห้องน้ำรวม1ห้องนะครับ แล้วก็ชั้นบนนี่ก็จะมีเห็ม2ห้องนอนนะครับ รวมเป็น4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ขายตามสภาพนะครับผมตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เป็นบ้านขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นเอาเฟอร์นิเจอร์ออกนี่กับบ้านก็กว้างขวาง มาเห็นนักเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำ รวม1ห้องนะครับ ราคานี่หาไม่ได้แล้วนะครับอยู่ในเขต อำเภอห้างฉัตรเนาะก็ว่าได้เนาะสะดวกสบายทาง ศูนย์ราชการอย่างนี้ครับตลาดอย่างนี้ครับ การไปมานี่ก็ สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ ครับนี่ก็จะเป็นโซน ห้องครัวนะครับแล้วก็ ด้านหลังบ้านเนาะครับ แล้วก็โซนด้านหลังบ้านนะครับ สามารถปลูกผักไม้ไส้หญ้าพืชผักสวนครัวได้เห็นเยอะเลยนะครับ สำหรับพื้นที่บริเวณบ้านนะครับที่พื้นที่ว่างเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 099-6638088 ID ไลน์กับ ekkpong2529 เนาะ ครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโถงบ้านด้านล่างนะครับ ก็จะมีประตูตั้งเชื่อมระหว่างโรงรถหิมประตูหนึ่งนะครับ จอดรถได้หลายคันเลยทีเดียวนะครับสำหรับพื้นที่บริเวณบ้านนะครับ ซื้อไปแล้วก็สามารถเป็นที่พักอาศัยก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดร้าน อาหารก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่นี่เป็น มี คนอยู่ในชุมชนนะครับ ชุกชุมเลยทีเดียวนะครับ จะเปิดร้านอาหารร้านกาแฟอย่างนี้ก็ ดีหมดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณชั้น 2 กันเลยนะครับ บริเวณบ้านนี่หลังโค้งหลังคานี่ผมได้สอบถามเจ้าของบ้านละเป็นว่าน้ำบ่หัวแต่อย่างใดนะครับ แต่ซื้อไปแล้วก็ ต้องรีโนเวทให้มันสักน้อยนะครับผม เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างอย่างนี้หน้าตารูปร่างบ้านนี่ก็ สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ ถ้าได้รีโนเวทอย่างนี้เห็น สักหน่อยนี่ก็ จะงามนะครับ นี่จะเป็นบริเวณชั้น 2นะครับ ชั้น 2 ก็จะมี 2 ห้องนอนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ปูพื้นด้วยไม้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะครับ ห้องนอนบริเวณชั้น 2นะครับ มีเหล็กดงเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับ ติดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ย้ำนะครับ ราคาบ้านหลังนี้ อยู่ที่ 2,500,000 บาทถ้วนนะครับ ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้นะครับ ต่อรองกันได้เห็นนะครับ มาอู้มาคุยกันได้นะครับ นัดดูหน้าก่อน นัดดูหน้านะครับ นัดดูบ้านก่อนล่วงหน้านะครับผม1 วันนะครับ เพราะว่าเจ้าของ ก็บ่ได้อยู่จังหวัดลำปางนะครับ อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเรามานัดดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าจะดูกันเห็นบ่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนเห็นห้องนะครับ บริเวณชั้นบนนะครับ เป็นบ้าน ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับครอบครัวใหญ่เนาะ ท่านผู้ชมท่านใดกำลังมองหาบ้านอยู่นะครับ บ้านนี้ก็ตอบโจทย์ท่านผู้ชมอยู่นะครับ เป็นบ้านขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำชั้น 2 นะครับ ฝ้าเพดานนี่ก็ เริ่มรั่วเนี่ยครับ อาจ จะต้องได้ ทำการรื้อเปลี่ยนอยู่นะครับ แล้วก็เป็นบ้านบ่ได้อยู่นะครับเนาะบ้านบ่ได้อยู่ก็ มันก็อาจจะโทรมไปให้น้อยนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตางประตูออกไปครับ เป็นบริเวณดาดฟ้าเนาะ ดาดฟ้าเล็กๆเนาะครับ เอาไว้ตากเสื้อตากผ้านะครับ ครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ บ้านจังหวัดลำปางอำเภอห้างฉัตรเนาะครับ บ้านในอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางก็ว่าได้นะครับ สะดวกสบายนะครับ ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ราคาก็อยู่ที่2,500,000 บาทถ้วนนะครับ ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้เห็นเนาะ มาอู้มาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต่าอี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ตักไลน์ตัก คอมเมนต์มาได้เนาะโทรสอบถามมาได้เนาะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ